ใช่ มันจะอยู่อารมณ์แบบ เฉยๆอ่ะทุกขมสุขนั่นแหละ คิดว่ามันเป็นอุเบกขาตอนนั้น เราในความเข้าใจนะ เพราะว่าเราไม่เข้าใจสภาพธรรมที่มันเกิดขึ้น ไอ้ตัวเนี้ยที่สำคัญนะที่บางทีที่สงบก็เคยพูดบอกว่า หลงซ้อนรู้ซ้อนรู้อะไรประมาณนั้นนะ แต่สภาพรู้ซ้อนรู้มันอีกเรื่องหนึ่งละเราเข้าใจละสภาพธรรมที่เกิด แต่ที่เราไม่รู้สภาพธรรมนี่แหละคิดว่าตัวเองรู้ รู้ว่าไม่รู้นี่แหละ ไม่รู้ว่ารู้นี่แหละ <laughs> แล้วสภาพธรรมที่เราไม่รู้เนี่ยก็บอกว่ารู้นี่แหละก็เหมือนที่พี่พูดเมื่อกี้ที่ พระนั่นแหละ กลัวเสียหน้าไงเพราะว่าเราเข้าใจหรือว่าเราได้รู้ได้เห็นมาแล้วไงเขาถามปุ๊บไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนั่นแหละ แต่คนที่รู้บางทีเขาก็บอกว่าไม่รู้เพราะว่าตอนนั้นเขาไม่รู้ไม่ใช่โกหกนะ มันเป็นตอนที่นั่นก็สภาพธรรมเขาตอนนั้นเขาไม่มีอะไรอ่ะเขาไม่ได้รู้อะไรเขาไม่รู้ไง แต่ช่วงที่เขารู้เขาก็รู้ ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้ไปซะทุกเรื่องแล้วทำตัวเหมือนพระเอกใช่ไหมล่ะอันนั้นแหละเขาเรียกว่าโมหะนะโมหะ คิดว่าตัวเองน่ะไม่รู้ไม่รู้แล้วก็ว่าตัวเองรู้ มันก็เลยทำให้ไอ้เนี่ยมันจะมีสภาพที่ กระเตื้องใจอยู่นะแต่มันไม่รุนแรงมันจะไม่รุนแรงเหมือน โทสะแล้วก็ ตัวไอ้โลภนะ ตัวหลงเนี่ยมันจะ ขึ้นมาอยู่ ใหม่ๆมันก็จะเหมือน มัน เผาหัวใจอ่ะแต่มันไม่สั่นสะเทือนออกมาทางไม้มือ ไอ้ตัวเนี้ย เหมือน พอสักพักหนึ่งอ่ะพอดูปุ๊บเข้าใจสภาพธรรมที่เกิดขึ้นเนาะ ทีนี้ความเรียกว่าตัวทยาน มันจะมีอีกนะตัวอยากแล้วทยานขึ้นอีก ไอ้ตัวเนี้ยที่ทำให้มันเป็นจุดเหมือนจุดไฟไงไอ้ตัวจุดไฟเนี่ยมันจุดไฟแล้วตัวที่มันพุ่งขึ้นเนี่ย ที่มันพุ่งขึ้นตัวนี้แหละนะตัวนี้แหละที่มันจะทำให้ เช่นเราอยากปุ๊บอยากจะลุกขึ้นสมมติว่าอยากจะลุกขึ้น ถ้าเราพิจารณาดูเนี่ยรู้แต่ตอนที่เราอยากลุกขึ้นแล้วมันพรวดทีเดียวอ่ะมันลุกเข้าไปเลยอ่ะคือเราไม่ได้พิจารณาเนี่ย มันเริ่มละเอียดขึ้นมันมีไอ้ตัวนี้อีกหรือวะ มันคือใจเนี่ยบางทีเราเนี่ย คิดจะทำไงใจจิตหรือว่านามเป็นตัวสั่งตัวที่ดำริ แต่กายไม่พิจารณากายมันทำเลย มันมีตัวนี้อีกนะผมก็มานั่งพิจารณาตัวนี้ก็คือ ตัวเจตนากับที่กระทบตัวเจตนามาอีก <coughs> ก็จะดูทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะก็มันความละเอียดมันเริ่มเข้ามาเนี่ย ก็คิดว่าตัวเองนะบรรลุอีกละ <laughs> สุดยอดแล้วเว้ยโอ้ยดูไม่เหมือนชาวบ้านนะบรรลุอีกแล้วเว้ย บรรลุเรื่องของ ไอ้ดูเรื่องของเจตนาดูเรื่องผัสสะนะ ดูการผสมปนเปกันนะดูมาอีกแล้ว คิดว่าตัวเองรู้แล้ว พอใครพูดเรื่องอะไรมาโอ้โหกัดสันเลยทีนี้ไม่มึงรู้ไม่เท่ากูหรอก เดี๋ยวกูจะพูดให้ฟัง นะกูจะพูดให้ฟังเรื่องเนี้ยอยากบรรยายธรรม อยากพูดในสิ่งที่ตัวเองประสบพบเจอมา อุ้ยเนี่ยเราเป็นอย่างเงี้ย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 มาอย่างเงี้ย โอ้โหความกระสันแล้วคนนี้พูดมาปุ๊บแหมเริ่มดูแล้วเห็นไหม เขายังอยู่ระดับนี้อยู่เลยเนี่ย ที่เราฝึกมาเนี่ยเริ่มเขาเรียกว่าส่งจิตออกนอกอีกแล้วนะเริ่มวิพากษ์วิจารณ์เขา เริ่มมีทิฏฐิเขาเริ่มทิฏฐิ ความเห็นเข้าไปไม่รู้ตัวนะไอ้ตัวนี้ยากมากเลยนะ
ตัณหาด้วยป่ะ อย่างนี้เป็นตัณหาด้วยไหม
ก็ทิฏฐิไงมันเป็นรากไงมันเหมือนหญ้าไง
คือ
ที่
คือ
ไอ้
น้องน้อย น้องน้อยต้องเห็นความอยากพออยากปั๊บ
สาวินัย
ครับ
มีคนขัดขวาง อยากลุกขึ้นแต่เพื่อนไปดึงขาไว้อย่างเงี้ยถามว่าเราเกิดปฏิฆะไหมเนี่ย ความอยากทำให้เกิดเราเป็นทุกข์ แล้ว
นั่นแหละ
มันทุกข์สองระดับทันทีทันใด
ทีนี้
กับเวลาต่อมาอีก ไม่ว่าจะเป็นอยากซื้อรถอย่างเงี้ยอยู่ๆเขาดันขายไปแล้วอย่างเงี้ยมัน หรือไม่ก็อยากจะ ทำอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ความปรารถนาเนี่ย มันก็เป็นทุกข์อ่ะ ทำไมว่าความอยากเนี่ยมันเกิดทุกข์ได้ยังไง
ก็
อยากจะแย่หูแต่หาไม้
นั่นแหละ
คัตเตอร์บัตไม่เจอ ก็ไปเจอกับหญ้าอะไรกันหญ้าตีนกา หรือว่าไม้จิ้มควันเนี่ยยังแค่ได้แค่หูอ่ะ เพราะมันคันหูแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีก็มันก็รู้สึกว่า เราไม่ได้สมความอยากอ่ะเราก็แสวงหาจนได้อ่ะ สาธุ
สาธุสาธุค่ะ นี่แหละ อนุโมทนากับ